สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอั๋นเอ๋ยอั๋น 6560 นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำดอก6กลีบแบบนี้นะคะ อันนี้อันต่อไว้แล้วนะคะ แต่แบบเนี้ยมันจะเนี่ยค่ะ จะเป็นดอก6กลีบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหมอีกตัวสีแดง สีมันก็จะแจ่มไปนิดนึงนะคะ แสบตาไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาถักดอกนี้ก่อนนะคะ มาเริ่มงานกันเลยค่ะ ไหมที่ใช้นะคะ ไหมที่ใช้จะเป็นไหมเบอร์16นะคะ แล้วก็หัวเข็มก็จะเป็นเข็มทิวลิปนะคะ เบอร์ 1.0 เบอร์ 6 นะคะ อันนี้ก็จะมีความเล็กนะคะ แล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดได้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็อันดับแรกนะคะ เราจะม้วนไหมให้เป็นแบบนี้ค่ะ พันไหมให้เป็นแบบนี้นะคะ หรือใครที่ถนัดจะทำเป็นโซ่ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าอันไม่ค่อยถนัดทำโซ่นะคะ เดี๋ยวจะทำแบบนี้ให้ดูนะคะ ก็ขึ้น พอพันแทงเข็มขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่มานะคะ ขึ้นโซ่4ค่ะ 3 4 พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลงในช่อง แล้วก็ดึงขึ้นมา อย่าเพิ่งปลดนะคะ ให้อยู่ในเข็มก่อน แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง มันจะได้ทั้งหมดนะคะ3หลัก จะได้ทั้งหมด3หลัก แล้วก็รวบนะคะ จากนั้นก็ตรงนี้ก็ขึ้นโซ่5ค่ะ 2 3 4 5 พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ทำลงในช่องอีกครั้งหนึ่ง เราจะทำพอ2คอ3ครั้ง รวบพร้อมกันนะคะ พอ2คอก็คือพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็รวบ หลักที่3นะคะ แล้วก็รวบแบบนี้นะคะ ก็โซ่5เราจะทำในห่วงนี้ทั้งหมดก็คือ6กลีบนะคะ6แฉกอะค่ะ อันนี้ก็จะได้1 2 3 4แล้วนะคะ ก็เป็นโซ่5พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ลงในช่อง ปลด2ปลด2นะคะ อยู่ในเข็มนะคะ อย่าเพิ่งปลดหลักสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราจะรวบพร้อมกันค่ะ แบบนี้ แล้วก็ดึง 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็อีกหลักหนึ่ง ดอกนี้นะคะจะมีทั้งหมด3แถวนะคะ จะมีทั้งหมด3แถว อันนี้ก็จะเป็นไหมเส้นเล็กนะคะ มันก็จะ ค่อยๆทำนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ แบบนี้ แล้วก็รวบ 1 2 3 4 5 6 ครบ6กลีบแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราโซ่2พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงมา ให้จุดกึ่งกลางของเรา จุดเริ่มต้นของเรานะคะ มาอยู่จุดกึ่งกลาง ตรงกลางตรงนี้เราก็จะสามารถรูดได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ทำเป็นโซ่นะคะ ก็จะรูดตรงนี้ได้นะคะ แต่เพื่อนๆต้องเก็บไหมให้ลึกหน่อยนะคะ กันหลุดลุ่ยนะคะ จากนั้นนะคะ ในแถวที่2เราก็จะขึ้นโซ่มา3ขึ้นโซ่มา4นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะทำพอ2คอเหมือนเดิมนะคะ ทำทั้งหมด4หลักนะคะ ให้รวมกับโซ่ก็จะเป็น5หลักพอดีนะคะ จากนั้นกั้นด้วยโซ่1พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่องถัดไป ตรงนี้เราจะทำพอ2คอนะคะ9หลักค่ะ 2พันหัวเข็ม2ครั้ง 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะคะ จากนั้นโซ่1แล้วก็ทำในช่องถัดไปค่ะ เราจะทำวนไปจนจบในแถวที่2เลยนะคะ ทำเป็น9แล้วก็เว้น1ช่องนะคะ ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ ทั้งหมดก็จะทำนะคะ9หลัก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำเป็นโซ่1และในช่องนี้นะคะ มันยังไม่เต็มนะคะ เราก็จะมาทำให้เต็มนะคะ ก็คือทำเพิ่มอีก4หลักนะคะ ก็1 2 3 4บวกกับ ที่เราขึ้นทีแรก5ก็จะเป็น9พอดีนะคะเราก็จะมา4ในโซ่ที่3นี้นะคะปิด แบบนี้ นี่อันนี้ก็คือก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะต่อไปเราก็จะมาขึ้นในแถวที่3นะคะแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายก็คือพัน2ครั้งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ลงมาในช่องนี้นะคะ ปลดออกมาค่ะ แล้วเราก็จะทำปุ่มนะคะก็คือขึ้นโซ่มา3แล้วก็มาแทงในตรงนี้ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด7หลักนะคะต้องให้ได้7หลักนะ1 2 3ปุ่มนะคะ พันหัวเข็ม2แล้วก็มาลงในจุดเดิม ปลด ขึ้นโซ่มา3แล้วก็จิ้มลงทำปุ่ม แบบนี้นะคะทั้งหมด7หลักนะ ปุ่มที่2 4ปุ่มที่5พันหัวเข็ม ปุ่มที่6พันหัวเข็ม ปุ่มที่7ทั้งหมด7ปุ่มแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็นับหลักมาค่ะ1 2 3 4ลงหลักที่5นะคะ หลักที่5หรือหลักกึ่งกลางนั่นเองนะคะให้อยู่กึ่งกลางนะแบบนี้นะคะ ก็รวบ เดี๋ยวนะ ปึ๊บแบบนี้ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งลงในช่องนี้แล้วเราก็จะทำปุ่มขึ้นมาอีกค่ะเราก็จะทำแบบเดิมนี้อีกนะคะทั้งหมด7ครั้งเหมือนเดิมค่ะ7ปุ่มนะคะ1 2 3แล้วก็ x พันหัวเข็ม2ครั้ง1 2 3แล้วก็ x 1 2 3 2 4 5นับดูด้วยนะคะว่า มันครบไหมนะคะทั้งหมดเราต้องทำ7นะคะ 2 4 6ครบแล้วนะคะ7แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะจิ้มในหลักกลางนะคะหรือว่านับมา1 2 3 4 5จิ้มลงไป หลังจากนั้นเราก็ทำวนมานะคะทำมาทั้งหมดนะคะมันจะได้ทั้งหมด6กลีบนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็จะได้6กลีบ เวลาต่อเราก็จะต่อแบบนี้นะคะ ต่อแบบนี้อันนี้ก็คือต่อ2นะคะพออีกดอกมาเราก็จะมาต่ออีก2แบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับวิธีการต่อให้ได้แบบนี้นะคะต่อให้เป็น2จุดแบบนี้นะคะ2กลีบแรกนะคะเราก็จะต่อกันแค่2จุดตรงนี้นะคะแล้วก็จะเว้นตุ่มไว้นะคะจะเว้นตุ่มไว้นะคะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกที่เราจะนำมาต่อนะคะเราก็จะถักแบบนี้ไว้ แล้วก็ในกลีบที่เราจะต่อนะคะอันก็จะถักมา1 2 3 4นะคะ4ตุ่มแล้วพอถึงตุ่มที่5นี่ยังไม่ขึ้นตุ่มใช่ไหมคะอันก็จะทำการต่อนะคะก็คือ ทำขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่ไว้1ก่อนค่ะ แล้วก็หยิบชิ้นต้องการจะต่อนะคะซึ่งเราก็จะต่อฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราจะต่อฝั่งนี้เนาะก็เอาด้านผิดประกบกันนะคะแล้วอันก็จะนับมากลีบนี้ที่อันจะต่อก็คือ ด้านนี้อันก็จะนับปุ่มมานะคะ1 2 3 4แล้วก็มาจิ้มในปุ่มที่5นี้นะคะ นี่จิ้มไว้เลย แบบนี้แล้วก็ควักออกมา ทำโซ่1นะคะอันนี้ก็คือด้านผิดประกบกันใช่ไหมคะเราก็จะกลับมาต่อดอกด้านหน้าของเรานะคะเราก็จะกลับมาม้วนทำเป็นปุ่มนะคะแล้วก็ หลักที่2ก็พันหัวเข็มขึ้นมาค่ะ ก็คือถ้านับกลีบก็คือเป็นหลักที่6นะคะเป็นหลักที่6ก็ขึ้นมาเหมือนกันค่ะเราจะต่อเราก็ขึ้นโซ่มา1แล้วก็ จิ้มไปที่ชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังก็ถัดจากตรงนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นปุ่มนี้ ก็จิ้มเข้าไปรวบแล้วก็โซ่1แล้วก็กลับมาชิ้นหน้านะคะกลับมาทำปุ่มแบบนี้ จากนั้นตรงนี้เราจะต่อแค่2จุดนะคะเราจะต่อแค่2กลีบตรงนี้2ปุ่มนะคะก็แต่ข้างหน้านี้มันยังไม่ครบเห็นไหมคะมันยังมีแค่2 4 6แล้วก็เราก็จะทำอีกดอกหนึ่งให้มันครบก็คือ ทำปุ่มที่7ค่ะ ปุ่มที่7นี้เราไม่ต้องเชื่อมแล้วนะคะเราก็ขึ้นโซ่มา3เลยแล้วก็ ล็อก จากนั้นเราก็นับมา1 2 3 4 5เราจะทำชิ้นหน้าของเราให้ครบนะคะ ต่อด้วยพันหัวเข็ม2ครั้งขึ้นมา กลีบนี้นะคะเริ่มกลีบใหม่เราก็จะทำปุ่ม1ค่ะ1 2 3อันนี้ทำปุ่ม เราจะเว้นไว้นะคะเราจะไม่เชื่อมแล้วเราก็จะทำ ปุ่มที่2ปุ่มที่2เราก็จะขึ้นโซ่มา1เราก็จะทำการเชื่อมโดยการ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นหลังเราจะเว้น1เว้น2แล้วเราจะมาจิ้มลงในปุ่มที่3นี้นะคะ ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กลับมาชิ้นหน้าค่ะ ทำให้เสร็จในชิ้นหน้า จากนั้นก็พันหัวเข็ม ในปุ่มนี้เราก็จะเชื่อมขึ้นโซ่มา1แล้วก็ จิ้มลงไปในปุ่มถัดไป ของชิ้นหลังแล้วก็กลับมาทำชิ้นหน้า แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะทำปุ่ม1 2 3ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะนี้ก็คือตรงเนี้ยเราจะนับมา1 2 3 4เราจะมาทำใน5และ6แล้วก็เว้น7นะคะแล้วพอขึ้นกลีบใหม่เราก็จะเว้นไว้1แล้วเราก็จะทำ2 3แล้วต่อไปในดอกนี้นะคะเราก็จะทำวนมาเลยค่ะ ทำวนมาให้เหมือนตัวนี้นะคะวนมา จนครบดอกเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวอันทำวงนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็คือ ต่อแค่2จุดนะคะ2จุดแบบนี้เนาะต่อให้ยาวอย่างนี้นะคะเป็นรอบอกนะคะซึ่งการคำนวณรอบอกนะคะว่าเราจะต้องใช้กี่ดอกนะคะก็คือเราก็วัดขนาดดอกอะค่ะวัดขนาดดอกของเราว่าได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไปหารกับ รอบอกที่เราต้องการที่จะถักนะคะ อย่างประมาณเนี้ยก็ประมาณ 2.5 ก็ไปหารอย่างสมมุติเราอยากจะได้อก 40 เราก็ไปหารดูนะคะว่าเราจะได้อกที่เท่าไหร่แต่แล้วก็ปรับเศษให้มันเป็นเลขคู่นะคะแล้วก็เราก็คำนวณดูว่าไหมมันมีความยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะคะให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย